สวัสดีสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเหมียวจะมาทำอะไรเอ่ยเห็นดักแด้ไหมคะเพื่อนๆคะอันนี้ป้าเหมียวทอดแล้วนะคะ ดักแด้ทอดค่ะ แล้วเห็นผงอะไรไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นผงปรุง อ่ารสลาบรสน้ำตกนะคะ ป้าเหมียวจะมาทำลาบ ดักแด้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะป้าเหมียวก็จะใส่ดักแด้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดักแด้ทอดอร่อยแซ่บๆของป้าเหมียวนะคะเนาะ อร่อยอร่อยในต่างแดนอีกเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นนา หอมแดงซอยนะคะเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ ดับต่อไปป้าเหมียวก็จะใส่ผงลาบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เทผงลาบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เทลงไปหมดซองเลยค่ะ ไม่ถึงป้าเหมียวมีอยู่ครึ่งซองนะคะ ป้าเหมียวใส่ไปครึ่งซองเลยค่ะ มันก็พอดีกับที่ป้าเหมียวทอดไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วอย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะสักหน่อยหนึ่งอย่าเยอะนะคะ ผงชูรสสักหน่อยหนึ่งรส <laughs> เพื่อรสชาติกลมกล่อมนะจ๊ะเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ อือหือ มันเป็นอะไรที่แบบ น่าอร่อย ลำดับต่อไปก็จะเป็นผักนะคะเพื่อนๆคะใส่เข้าไปต้นหอม กับใบอะไรคะมิ้นท์เนี่ย ไทยเขาเรียกอะไรสาระแหน่หรือว่าอะไรเนี่ยแหละค่ะ ใส่ไปค่ะเพื่อนๆลาบสไตล์ป้าเหมียวเนาะค่ะเนาะ ลาบดักแด้ ทอดสไตล์ป้าเหมียวค่ะแซ่บๆอืม สุมุเจ้าเห็นแล้วเป็นแบบไหนคะสุมุเจ้าทั้งหลาย น่ารับประทานไหมคะเอาชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะเนาะ ชิมเลยค่ะ ชิมคำโตๆค่ะนี่ค่ะ ชิมก่อนนะก่อนที่จะไปจัดจานนะคะ สุดยอดมากค่ะเพื่อนๆค่ะจัดจานกันเลยค่ะ เตรียมพร้อม ผักเผือกเตรียมพร้อมเทลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะเทลงไปเลยค่ะ ยั่วๆเรามีผักแก้มด้วยนะคะเพื่อนๆเรามีผักแก้มด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อือหือ ดู เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆคะ ลาบดักแด้ ของป้าเหมียว น่ารับประทานไหมคะ กินกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม ชิมค่ะ ตามด้วยมะเขือนะคะเพื่อนๆค่ะ ลาบดักแด้ แซ่บๆอร่อยอร่อยสไตล์ป้าเหมียวเหมือนเดิมนะคะ น่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆคลิปนี้ป้าเหมียวขอฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเหมียวเหมือนเดิมนะคะเนาะ คลิปนี้ป้าเหมียวขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย